So I said no, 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 it was supposed to be my.
ยังคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับและในวันพฤหัสบดีที่แปด
สวัสดีค่ะเนสนะคะวันนี้ก็มาอัดคลิปเพื่อจะมาชี้แจงเรื่องเล่นหนังฮ่องกงเนาะ
มกราคมนี้ค่ะขอเชิญคุณผู้ชมนะคะรับปฏิทินปีใหม่จากนักแสดงเจ็ดสีเวลาสิบสองนาฬิกาค่ะณ
เออเพราะว่าเขียนอธิบายไปหน้าเฟซแล้วก็คือว่า
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมจะได้พบกับเพลงกวิตา
นิสัยคือ ก็รู้อยู่แล้วว่าคนเขาไม่ชอบอ่านกันใช่ปะ
เอียมวชพรและแมงมุมพงศทัศน์แฟนๆเจ็ดสีห้ามพลาดนะคะ
งั้นก็มาฟังคลิปกันเลยดีกว่านะ เออคือ ที่เขาบอกว่า เนส
นั่นคือทั้งหมดของข่าวภาคค่ำช่วงที่หนึ่งช่องเจ็ดสีนะครับคุณเหมือนฝันพงษ์พัฒน์และทีมข่าวขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ทำ คลิปหลุดแล้วดังจนได้เล่นหนัง คือ ช่วยคิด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 สักนิดนึงนะคะว่าหนังภาพยนตร์หนังฟอร์มใหญ่ทำเขาจะทำแค่ สามวันเหรอ ถ่ายสามวันแล้วมันเสร็จเหรอ ถ่ายตอนเน็ตดังเนี่ยแป๊บเดียวแล้วเสร็จเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่ คุณช่วยคิดกันสักนิดนึง
กล่าวเล่า
เนทถ่ายหนังตั้งตั้งแต่
สวัสดีค่ะบอกกล่าวเล่าเรื่องมาแล้วค่ะประเทศไทยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เสี่ยงต่อความมั่นคงด้านพลังงานมากนะคะในแต่ละปีจะมีการซ่อมบำรุงท่อก๊าซและส่งผลกระทบต่อการผลิตไฟฟ้าแต่ก็ได้มีการวางแผนเตรียมรับมือจนสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีค่ะเพราะองค์กรที่เกี่ยวข้องได้มีการวางแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยการจัดหาแหล่งพลังงาน
ปีที่แล้ว ตั้งแต่ต้นปีปีที่แล้วก่อนสงกรานต์อีกอะอ่ะ จำได้ว่าก่อนสงกรานต์อีก ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ อ่ะฮะแล้วหนังมันเพิ่งเสร็จเพราะว่าหนึ่งเขาต้องใช้เวลาในการตัดต่อในการ ทำหลายๆ อย่างกว่าจะออกมาเป็นหนังเรื่องหนึ่งคุณอย่าคิดแค่ว่า เน็ตดังเน็ตได้ถ่ายหนังสามวันเสร็จเหรอนี่มันไม่ใช่นะคะกรุณาคิดใหม่ ก็คือว่า
เพื่อสร้างสมดุลพลังงานให้กับประเทศค่ะรวมถึงมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถือเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญ
เอ่อแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ทำไมหน้าไม่เหมือนในหนังใช่ปะ ในหนัง
และสร้างความภาคภูมิใจให้กับองค์กร
ผมต้องสั้น
ที่ได้สร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับประเทศควบคู่ไปกับการดูแลสังคมชุมชน
ตาไม่ได้ใส่ big eye ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ หน้าไม่ได้แต่ง เออ
และสิ่งแวดล้อมโดยที่มีหลักการทำงานที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้เน้นการมีส่วนร่วมกับประชาชนซึ่งนำไปสู่การยอมรับและการอยู่ร่วมกันอย่างฉันมิตรค่ะสนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
คือเอาง่ายๆว่าเขาอยากให้ ในบทอะ คือให้เราอายุประมาณ สิบห้าสิบหก แล้วก็ คือคือง่ายๆคือต้องแอ๊บเด็กอะ เออคือทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแต่งหน้าไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นสักอย่างคือเด็กชาวเขาอะเออ
สวัสดีค่ะ สิ่งต่างๆ มากมายรอบตัวเราล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์นะคะ
แล้วก็ที่เข้าใจว่า หนังเรื่องนี้มันทำมันมันทำให้คนมองว่าประเทศไทยไม่ดี
วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าสร้างกันค่ะ
มันไม่ใช่ว่ะ คือ พวกคุณไม่เข้าใจในเนื้อเรื่องอะเออ แล้วคุณเอาไปพูดกันไปทั่ว คือเล่าแบบย่อๆเลยนะ คือ
Make
ตัวตัวของนางเอกเองคือตัวของพี่อาสาใช่ปะเขาเขาก็เคยเจอ
build create construct ทั้งหมดนี้หมายถึงสร้างหรือทำขึ้นมานะคะตัวอย่างเช่น
เขาก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มา
You should make the most of your ability.
ในประเทศเขาอย่างเงี้ย
คุณควรทำให้สุดความสามารถของคุณ
เออแล้วเขามาเจอตัวเนสเขา พยายามจะช่วยเนสออกจากตรง
Your gift will help build the children's hospital.
นี้ เข้าใจใช่ไหม
ของขวัญจากคุณจะช่วยในการสร้างโรงพยาบาลเด็กอีกคำหนึ่งนะคะนั่นคือคำว่า create
อ่าฮะ บอกแค่นี้แหละเออไว้ติดตามกันก็แล้วกันแล้วเข้าใจกันด้วยนะว่า
คำนี้จะหมายถึงสร้างในแบบสร้างสรรค์ค่ะตัวอย่างเช่น
ไม่ใช่คลิปหลุดแล้วดัง คือถ่ายมาก่อนหน้าแล้ว
Artists create
ถ่ายมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วเข้าใจปะ
beautiful paintings. ศิลปินคนนี้สร้างภาพวาดที่สวยงาม
เออหนังมันไม่ได้ถ่ายแค่สาม วันจบโอเคนะ
The movie created a great sensation.
คะ ไปแล้วบ๊ายบาย